ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมเติร์ก TPdoubleU เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ map หนึ่งนะครับ ที่ว่าเก็บเงินไม่ดีเลยไม่มีของดีเลยนะครับ แต่สำหรับ Rogue นั้นไม่ใช่นะครับ ผมจะมาแนะนำง่าย ๆว่า Rogue นะครับ อยู่แบบนี้แล้วรวยนะครับรวยกว่าผู้อื่นนะครับ เนื่องจาก Rogue นะมี skill ที่เรียกว่า Steal Coin ใช่ไหมครับไอ้ skill Steal Coin เนี่ยครับมัน steal monster ซิโลมาเนี่ยครับได้ครั้งละ 1,000 เซนีต่อตัวนะครับ ก็ผมก็ลอง steal ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมก็ได้มา 38,000เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 38,571 นะครับ ผมจะทำการ steal นะครับ Steal เสร็จแล้ว ผมก็ต้องเอาไปลบนะ 39490ปึ๊บ ได้ 919 เซนีนะครับ เดี๋ยวผมจะ steal ใหม่นะครับ หนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งนะครับ โอเค steal แล้วนะครับ ก็ โทษเมื่อกี้ลืมไปกดลบ เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ก็ดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็มันก็เพิ่มมาประมาณ 1,900 ถึง 1,000 เซนีต่อ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้ 43,40394 นะครับ ผมจะคิดเลขเอาไว้ในเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ steal แล้วก็เอาไปลบ 41401 นะครับ ก็ได้ 1,000 กับอีก 7 เซนีนะครับ ก็คิดคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ได้ monster ครับ 1 ตัวต่อ 1,000 เซนนะครับ เราตอนนี้เราก็อยู่หน้า monster นะครับ มีเงิน 44,268 เซนีนะครับ เราจะทำการขโมยเงิน monster ตัวนี้นะครับ โอเคทำการขโมยเงินแล้วก็เอาไปลบนะฮะ45171 นะครับ ก็ได้ 900 เซนีต่อ 1 ตัวนะครับ ก็ เลขอะไม่เท่ากันครับ เท่าที่ผม steal มา rate ต่ำสุดอยู่ในช่วง891 เซนีนะครับ เยอะสุดก็คือ 1,000 กับอีก 7 เซนีนะครับ ก็ลองที่ตัวนี้ต่อนะครับ ตอนนี้มี 45,171 นะครับ 45171 นะ แล้วทีนี้ผมจะทำการ steal monster นะครับ ก็เอาไปลบกับ 46217 นะครับ ได้ 1,000 กับอีก 46 เซนีนะครับ ก็ตกตัวละ 900 ถึง 1,000 เซนีนะครับสำหรับการ steal monster เนี่ย ใน map ซีโรมานะครับ เราไม่ steal นะครับ เราก็สามารถกดใช้ skill raid ได้นะครับ จะทำให้มอนที่ยืนกันเป็นหมู่คณะนะครับ ได้รับ damage แบบ กว้างๆนะครับ ก็สามารถเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ และมอนที่เนี่ยค่อนข้างจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็มอนที่เนี่ยชอบยืนเก็บของนะครับ ชอบเก็บของประมาณว่าเวลาเราโยนอะไรลงไปนะครับ มอนก็จะเดินมาเก็บของ นั่นเป็นผลดีต่อการที่ว่าให้มอนมายืนรวมกลุ่มกันเพื่อใช้ skill raid นะครับ และการเดินหามอนนะครับ ไม่ได้ยากเท่าที่ควรนะครับ สิ่งที่ต้องหลบก็คือ monster ที่เป็นรูปหน้าน้ำแข็งนะครับ monster ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็มีค่าฮิตที่สูง เราไม่ควรไปสู้กับมันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวท ดังนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ อะไรที่ไม่ใช่หน้าตัวนี้นะครับ หน้ากลมๆแบบนี้ไม่ต้องไปสู้กับมันนะครับ โคโบใส่เรานะครับ แล้วก็มีค่าฮิตที่สูงมากนะครับ ก็สายตีเนี่ยไม่ควรไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าเรา steal ไป 10 ตัวนะครับ เราก็ได้ 10,000นะครับ เรา steal ไป100ตัวนะครับ เราก็ได้ 100,000นะครับ แต่ถ้าว่าเรา steal ไป1,000ตัวเราก็ได้1 ล้านแล้วนะครับ ก็ลองคิดดูว่าถ้าคุณจะมาเก็บเลเวลใน map นี้นะครับ เก็บเป็นปาร์ตี้ใหญ่หรือว่ามาเก็บคนเดียวนะครับ เราก็จะได้เงินชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะได้100,000หรือ1 ล้านนะครับดูแบบนี้นี่ได้ทั้งเวลนะครับ ได้ทั้งเงิน ได้ทุกอย่างนะครับ มีของขายด้วย มีของขายด้วยนะครับ มีเป็นไอซ์คูบิกนะครับ กับกริกไฮนะครับสองชิ้นนี้มีราคาอยู่ที่ 200 เซนีนะครับ แบบไม่ OC คุณสามารถเอาไป OC ได้อีกต่างหากนะครับ ก็เป็น item ที่ขายได้ด้วยนะครับ มาแบบนี้ได้ทั้งเวลได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ สะดวกสบายกับอาชีพ Rogue นะครับ เต็มที่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ฝาก skill Steal Coin ของ Rogue เอาไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ